สวัสดีครับ ผมหมอยงนะครับ หมอยงเป็นหมอสูครับ มีคำถามถามหมอมาครับว่า ประจำเดือนหนูมาไม่ตรงรอบ สอง เดือนแล้วค่ะ มีอาการคือเบื่ออาหาร กินได้น้อยลงมากๆจากแต่ก่อน กินน้ำเปล่าได้นิดเดียวก็ผะอืดผะอมจะอ้วกตลอดเลยค่ะ อาการแบบนี้เป็นอาการที่อาจจะสงสัยว่าจะตั้งครรภ์ก็ได้นะครับ เบื้องต้นน่าจะตรวจปัสสาวะก่อนนะครับ ว่าตั้งครรภ์หรือท้องหรือเปล่านะครับ เอาปัสสาวะที่ตรวจในช่วงเช้าๆนะครับ หลังจากตื่นนอน ตรวจดูว่าท้องจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าท้องจริงร่วมกับอาการเบื่ออาหาร กินได้น้อย กินน้ำเปล่านิดเดียวก็จะอ้วก อาการแบบนี้เหมือนอาการแพ้ท้องนะครับ ซึ่งสัญญาณนะครับที่จะดูว่าเป็นอาการท้องจริงหรือเปล่านะครับ ให้ดูดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือประจำเดือนขาดนะครับ มีอาการเหนื่อยล้าอ่อนเพลียร่วมกับ